สวัสดีครับ พูดคุยหลังเกมนะครับพรีเมียร์ลีกคู่ดึกคืนวันเสาร์นะครับฟูแล่มเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล 0-1 นะครับรายละเอียดมีอะไรบ้างมาไล่กันเลยเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนฝั่งฟูแล่มมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับประตูเลโน่กองหลัง 4 คนกูเอนกาคู่อันเดอร์เซนแบ็กซ้ายเซซยงขวาคาสตานกลาง 3 คนแคนนี่คู่เบิร์กส่วนกลางรุกเป็นคิงปีกซ้ายอูบี้ขวาวิลสันหน้าเป้าราอูคิมิเนสนะครับ อาร์เซนอลมา 4-3-3 ประตูรายากของ 4 คนกับเบลคู่ซาดิบาแบ็กซ้ายคาราฟิโอรี่ขวาทิมเบอร์กลาง 3 คนซูบิเมดี้ไรส์แล้วก็เอเซ่ส่วน 3 ตัวบนเป็นทอสซาโยเคเรสแล้วก็ซาก้านะครับ ทีนี้เข้ามาดูรูปเกมกันเลยดีกว่านะครับภาพรวมก็10 นาทีเลยถือว่าอาร์เซนอลในช่วงหลังเนี่ย ต้องบอกว่าทำได้ตามมาตรฐานตัวเองตลอดเลยนะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลจะชนะแบบไหนพวกเขาก็เก็บได้แบบนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นแบบนั้นเลยนะครับจะบอกว่าฟอร์มแชมป์ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยพวกเขาค่อนข้างควบคุมได้ดีในเกมเลยในวันนี้นะครับเจอฟูแล่ม จริงนะครับคือแม้ว่าฟูแล่มเนี่ยจะอย่างครึ่งแรกนะ จะมีช่วงเวลาที่เขาครองบอลก็จริงนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่ากองหลังอาร์เซนอลช่วงนี้กำลังมั่นใจกาเบรียลซาลิบาเอาอยู่นะครับแล้วก็เขาเอาอยู่จริงๆนะครับ ก็แม้ว่าฟูแล่มจะครองบอลได้มีโอกาสเป็นระยะแต่พวกเขาก็ยิงให้ระยะได้เซฟจริงๆเนี่ยมีน่าจะครั้งเดียวที่คิงเปิดเกือบเข้าแต่ระยะก็ปัดนอกนั้นเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาก็สกัดกั้นอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับทุกอย่างอยู่ในการควบคุมเกมรับเหนียวเหมือนเดิมตามมาตรฐานนะครับ ส่วนเกม Open Play เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่จุดที่พวกเขาเป็นจุดเด่นนะครับในยุคของอาร์เตต้าเนี่ย 2-3 ปีหลังมานี้ก็จะมาเล่นลูกนิ่งมากขึ้นนะครับซึ่งพวกเขาก็แสดงให้เห็นมาแล้วนะครับกับการเปลี่ยนไปเล่นตรงนี้ว่า พวกเขาเนี่ยมีทีเด็ดจริงๆแล้ววันนี้พวกเขาก็ทำได้อีกหนึ่งครั้งนะครับอย่างประตูเดียวที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยก็มาจากลูกเตะมุมนะครับนาที58ครึ่งเวลาหลังนะครับซาก้าเตะ กาเบรียลโขกชงแล้วก็ทอสซารอที่เสา2ชาร์จโล่งๆนะครับก็เป็นประตูปลดล็อก แล้วก็ทำเป็นประตูที่แบบนำไปสู่ชัยชนะเลยนะครับทอสซายิงไป โดย วันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ โดย อย่างครึ่งแรกเนี่ยครองบอลอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับโดยจะเป็นช่วงปลายครึ่งแรกเนี่ยที่เริ่มจะดูดีขึ้นนะครับจากซาก้าเนี่ยที่ก็เป็นจุดเดิมๆที่อาร์เซนอลเขาเล่นกันก็คือ เวลาบุกเนี่ย อาร์เซนอลก็จะเบ้มาทางขวานี่แหละครับเพราะว่าซาก้าเนี่ยความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดีนะครับก็เริ่มเล่นงานเซเซยองได้แล้วก็พอออกสตาร์ทครึ่งหลังมาก็สานต่อโมเมนตัมจากช่วงปลายครึ่งแรกของซาก้าเนี่ยก็มาเรียกเตะมุมได้มากขึ้นจนนำไปสู่ลูกเตะมุมที่เป็นลูกคว้าชัยชนะไปนะครับ ส่วน ซาก้าเนี่ยนอกจากเกมรุกแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมีเรื่องของเกมรับมาด้วยนะครับที่ลงมาช่วยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครเป็นคนที่เล่นเกม Fantasy Premier League เนี่ย ก็จะเห็นในแง่ของสถิติ Defensive Contribution เนี่ยที่ถ้าเป็นในแง่ของแต้ม Fantasy เนี่ยคือได้เยอะที่สุดในทีมเลยนะครับเลยเป็นจุดที่วันนี้สามารถแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าวันนี้ซาก้าค่อนข้างสำคัญกับทีมแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมให้ซาก้าเป็น man of the match ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับ วันนี้ของอาร์เซนอลก็จะเป็นประมาณนี้ในแง่ของซาก้านะครับส่วนนอกนั้น จุดอื่นๆผมก็คิดว่าตามมาตรฐานนะครับเกมรับก็แน่นกาเบรียลซาลิบานะครับ ตรงกลางซูเมนดี้ไลส์ครองเกมได้นะครับ ส่วน ตรงเกมรุกเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นจุดเดิมนะครับที่ผมคิดว่าผมก็พูดซ้ำๆกับคลิปที่ผ่านมาก็คือตรงกิโอเคเรสนะครับที่ ในแง่ความขยันอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคจริงนะครับคอยแทงบอลอะไรต่างๆให้เพื่อน วิ่งตามช่องก็โอเคนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ในแง่ของการจบสกอร์เป็นศูนย์หน้านะครับมันก็ต้องแบบมีสกอร์บ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ทางโยเคเรสเนี่ยก็ยังยิงไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็ ยิงทีมที่เป็นสไตล์แบบอย่างฟอเรสอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ายิงลีด นะครับมันก็เป็นทีมที่ยังไม่ใช่เป็นทีมชั้นบนเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้นะครับอย่างที่ถ้าแบบจากตารางคะแนนฟ้องมาเนี่ยก็เป็นทีมในโซนตกชั้นด้วยซ้ำไปในปีนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องติงกันต่อไปว่าโยเคเลสเนี่ยก็ยังต้องปรับกันไปนะครับส่วนหนึ่งเขาอาจจะเข้าใจได้ว่าอาร์เตต้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นแบบนี้มานะครับเพราะว่าเขาตอนที่เป็นศูนย์หน้าในแผนของเขาเนี่ยคือคายฮาวเวตหรือว่ากาเบรียลเจซุสก็ตามเนี่ย จะเป็นพวกที่ต้องลงมาเชื่อมเกมได้นะครับแต่โยเคเลสเนี่ยเขาจะไม่ใช่แนวนั้นเลยนะครับเขาจะเป็นพวกที่แบบวิ่งไปแข็งๆหาช่องจบสกอร์อะไรอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นสไตล์ striker มากกว่าฮาวเวตแล้วก็เจซุสนะครับ ดังนั้นก็จะต้องปรับกันต่อไปหน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันมากขึ้นไหมนะครับถ้าสมมติว่าแบบในอนาคต ฮาวเวตกลับมาก็อาจจะฮาวเวตลงก่อนแล้วก็โยเคเลสเป็นตัวเปลี่ยนเกมเอามาจบสกอร์ในช่วงท้ายอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเกิดแผนนั้นได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็ต้องใช้ไปก่อนแหละครับจากการที่เกมรุกเนี่ยก็หน้าเป้าธรรมชาติโดยแท้ก็เป็นเพียงแค่เขาคนเดียวนะครับเนี่ยเป็นจุดเดียวที่ผมคิดว่าถ้าติงอาร์เซนอลเนี่ยก็จะเป็นโยเคเลสเนี่ยแหละครับเพราะจุดอื่นเนี่ยผมคิดว่า มันค่อนข้างยอดเยี่ยมอยู่แล้วในเวลานี้นะครับถ้าตรงโยเคเลสเนี่ยปรับตัวได้อีกเนี่ย ผมคิดว่าจะค่อนข้างที่จะ น่ากลัวกว่านี้เลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าน่ากลัวในระดับหนึ่งแล้วนะครับใครมาเจอเนี่ยก็ต้องบอกว่า งานยากนะครับกับการที่จะล้มทัพปืนใหญ่ได้นะครับ แต่ภาพรวมอาร์เซนอลวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเกมในรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ open play เนี่ยก็จะไม่ได้มีโอกาสส่องอะไรมากมายอะไรอยู่แล้วนะครับ อีกฝั่งจะได้ส่องเนี่ยก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างดีดังนั้นรายละเอียดในเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้มีมากมายนักนะครับ เนี่ยฝั่งอาร์เซนอลเป็นประมาณนี้ส่วนทางฝั่งของฟูแล่มนะครับ ก็เป็นวันที่พวกเขา ก็เล่นได้ดีนะครับแต่ในช่วงหลังของฟูแล่มมาเนี่ยเขาบอกว่าฟอร์มพวกเขาช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่นะครับโดยพอรวมเกมวันนี้ที่แพ้ไปแล้วด้วยเนี่ย เท่ากับว่าพวกเขาแพ้3นัดติดต่อกันนะครับโดยช่วงหลังเนี่ยปัญหาก็จะเป็นเรื่องของการยืนระยะเนี่ยแหละครับที่พวกเขาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกับการที่ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเจ็บมามีผลบ้างนะครับอย่างในช่วงก่อนเบรกทีมชาติไปเนี่ยกองหน้าเจ็บหมดเลยไม่ว่าจะเป็น มูนิสหรือว่าลาอูคิมิเนสนะครับ เลยทำให้การจบสกอร์เนี่ยไม่มาแล้วก็เกมมันไม่มีความมั่นใจเกมรับตอนก็แจกกันเรื่อยๆบัสซี่อย่างเงี้ยนะครับแอนเดอร์เซนมันเจอวิลล่าอะไรเงี้ยนะครับที่ พร้อมที่จะออกนิ้วออกลิเกนะครับที่พลาดกันไปนะครับ และเป็นจุดที่ทำให้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ดีของฟูแล่มสักเท่าไหร่เลยเนี่ย แพ้ไปอีกหนึ่งเกมสำหรับพวกเขานะครับอย่างวันนี้ก็จะมีเรื่องของพระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรกเข้าไปอีกนะครับคือก่อนเกมเนี่ยลูคิชเจ็บนะครับทำให้ทอมแคนนี่ลงมาแต่ตัวสำรองอย่างแคนนี่ที่ลงมาเนี่ย วันนี้ก็ดันไปเจ็บซะอีกนะครับบวกกับเซนเตอร์เนี่ยวันนี้แอนเดอร์เซนเล่นไปได้ราวครึ่งชั่วโมงก็เจ็บไปเพิ่มอีกนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ ซิวาก็อาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะไปหน่อยบวกกับฟอร์มทีมที่แย่เนี่ยก็เนี่ยเป็น2จุดที่บวกกันไปทำให้ฟูแล่มช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เดือดมากเหมือนกับช่วงที่เขาจะมีช่วงเข้มข้นเมื่อ ช่วง ในแต่ละฤดูกาลเนี่ยเขาจะเล่นได้ดีอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงนั้นของเขานะครับก็เลยต้องตามสภาพไปนะครับ ในวันนี้ถ้าพูดถึงคนที่เล่นดีเนี่ยผมก็ให้ประตูเรโน่แล้วก็อเล็กซิโวบี้2คนนะครับศิษย์เก่าอาร์เซนอลทั้งคู่เลยนะครับ โดยก็จะเป็นคนที่อย่างเรโน่เนี่ยมีเซฟค่อนข้างเยอะนะครับส่วนอีโวบี้เนี่ยก็ IQ ในการจ่ายบอลของเขาเนี่ยอะไรต่างๆก็ค่อนข้างดีนะครับแต่วันนี้คือ ตัวเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะครับอีกคนหนึ่งที่ผมอาจจะมองว่าเด่นได้เนี่ยก็จะเป็นวิลสันนะครับแต่ผมว่าอาจจะหักคะแนนไปเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการยิงนกตกปลาค่อนข้างเยอะนะครับในวันนี้ของเจ้าตัวที่ ถือว่าน่าเสียดายมากคือหาช่องได้เก่งมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนะแต่วันนี้ไม่ดีเลยในแง่ของการจบสกอร์นะครับเลยอาจจะผมให้ หักคะแนนไปเยอะถ้าเทียบกับเรโน่แล้วก็อีโวบี้นะครับ ส่วนคนที่น่าจะแย่สุดก็คงจะเป็นฝั่งเซเซยงนะครับที่วันนี้ ตอนแรกก็ดูจะเอาซาก้าอยู่ค่อนข้างดีนะครับแต่พอไปมาเนี่ยโหถือว่าโดนเจาะเป็นระยะเลยนะครับแล้วก็นะครับเป็นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่สุดท้ายก็เป็นฝั่งที่โดนเตะมุมนะครับแล้วก็โดนเสียประตูไปในที่สุดนะครับก็ถือว่าตามสภาพนะครับเพราะว่าใครเจอซาก้าเนี่ยก็รับมือได้ยากอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับ ทั้ง2ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ทิ้งท้ายกันไปสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับอาร์เซนอลเตะคู่สุดท้ายวันนี้นะครับแม้ว่าซิตี้จะกดดันมาก่อนก็ตามนะครับแต่วันนี้เขาก็ชนะเหมือนกันเท่ากับว่าก็นำจ่าฝูงเหมือนเดิมนะครับ19คะแนนจบสัปดาห์นี้ด้วยการเป็นจ่าฝูงแน่ๆนะครับทีนี้ก็ไปเชียร์แมนยูต่อนะครับในคืนวันพรุ่งนี้ที่ทำศึกแดนเหนือลิเวอร์พูลนะครับถ้าตัดแต้มได้เนี่ยถือว่า ลิเวอร์พูลจะเหนื่อยเลยนะครับกับการที่เป็นแชมป์เก่าแล้วลุ้นป้องกันแชมป์เพราะว่ามันจะห่าง4คะแนนนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าการชนะวันนี้ทำตามหน้าที่ตัวเองได้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุ้นต่อพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนซิตี้ที่ตามมาเนี่ยผมคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นคู่แข่งที่วัดกันโดยตรงนะครับเพราะว่าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าการปรับทีมเนี่ยน่าจะใช้เวลาระยะหนึ่งอยู่เหมือนกันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแต่ซิตี้เนี่ยคือเขาถ่ายเลือดมาตั้งแต่มกราแล้วส่วนหนึ่งนะครับบวกกับฟอร์มฮาแลนด์ตอนนี้ ดูจะฝากผีฝากไข้ได้นะครับเลยคิดว่าตอนนี้ เริ่มเข้าร่องเข้ารอยแล้วนะครับน่าจะวัดกัน2ทีมนี้ในระยะ ช่วงเวลาตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะพอประคองตรงนี้ไปได้นานมากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้อาร์เซนอลก็ห่างแมนซิตี้อยู่3คะแนนนะครับเดี๋ยวมาดูกันไปว่าระยะยาวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ภาพรวมสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับส่วนทางฟูแล่มก็ อยู่กลางๆตารางนะครับที่14มี8คะแนนนะครับห่างโซนตกชั้นที่18อยู่3คะแนนนะครับฟอเรสต์มี5แต้มถือว่ายังไม่ได้วิกฤตอะไรนะครับแต่ก็ต้อง รีบเรียกโมเมนตัมตัวเองกลับคืนมาให้ได้เร็วๆอยู่เหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็อาจจะพอเข้าใจได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นช่วงโปรแกรมยากของเขานะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีเจอวูฟ เดี๋ยวจะไปเจอแบบซันเดอร์แลนด์เนี่ยอาจจะพอวัดกันได้อยู่นะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าพวกเขาจะกลับมาสู่ร่องสู่รอยเดิมของพวกเขาได้ไหมนะครับ ส่วนการคุยหลังเกมคลิปวันนี้คิดว่าจบที่มานี้น่าจะครบถ้วนนะครับก็หากใครมีความเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็เวลาหมดแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ